ก่อนที่จะออกซีดีแผ่นที่หนึ่ง แต่ก่อนหลวงพ่อเองก็ไม่เคยคิดว่าจะออกซีดี ออกเทปออกหนังสือ แต่เมื่อปี 2548 นักศึกษาแพทย์มหิดลเข้ามาบวช คือก่อนหน้านี้เขาก็ขอมาบวชที่วัดหลวงพ่อ หลวงพ่อก็คิดว่าขนาดชั้นปัญญาชน นักศึกษาแพทย์เข้ามาบวชคงจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ ถ้าว่าได้นำหลักของพระพุทธศาสนาเข้าสู่จิตใจก็จะเป็นทรัพยากรของชาติเพราะปัญญาของท่านเหล่านั้นก็ยอดเยี่ยมอยู่แล้ว กว่าที่จะได้สอบก็เป็นแพทย์ได้ และก็แพทย์ระดับประเทศอีก ก็ไม่ใช่หัวธรรมดา แต่ว่า IQ สูงเรางั้นเถอะ IQ สูงมาก สติปัญญาเฉียบแหลม สามารถที่จะสอบเข้าแพทย์ของศิริราชได้ เพราะนั้นท่านแสดงความจำนงอยากจะมาบวชที่วัดหลวงพ่อ หลวงพ่อคืออ้าวรับ จากนั้นก็ได้บวชเป็นเวลา20กว่าวัน3อาทิตย์กว่า วันนั้นบวชนักศึกษาแพทย์ทั้งหมดมีอยู่11แพทย์จากนั้นผู้ติดตามอีกรวมแล้วเป็น14วันนั้น พอบวชเข้ามาแล้ว หลวงพ่อก็คิดว่าการอบรมสั่งสอนนักศึกษาแพทย์เนี่ย เราจะ7วันจึงอบรมครั้งหนึ่งกับเพียง3วันเท่านั้นเอง แต่ตอนเช้าหลวงพ่อพูดกับพูดให้เป็นภาพรวมทั้งหมดทั้งพี่น้องประชาชนญาติโยม จะเน้นหนักลงถึงจุดหลักธรรมวินัย หรือแนวความคิดที่จะเข้าสู่จิตใจของผู้ที่เข้ามาศึกษาก็คงจะไม่ได้ในรายละเอียด เพราะนั้นตั้งแต่เข้ามาเป็นนาค7วันซะก่อนจากนั้นก็บวชเข้ามาอีก20กว่าวัน หลวงพ่อก็เริ่มอบรมตั้งแต่สมัยเป็นนาค พอเป็นนาคเสร็จพอบวชเสร็จหลวงพ่อก็อบรมทุกวันทีนี้ ตอนเช้าก็ได้พูดอย่างนี้แหละอย่างวันนี้พูดตอนเช้าอบรมพอตกตอนเย็นมาก็อบรมอีกครั้งหนึ่ง คือทำความเข้าใจเกี่ยวกับกฎระเบียบวินัย และแนวความคิดในหลักของพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าท่านสอนให้คิดอย่างไร โลกมีแต่คิดไปข้างหน้าคิดเรื่องต่างๆแต่ธรรมของพระพุทธเจ้าให้คิดย้อนกลับมาหาตัวเอง ใครเป็นคนคิด หลวงพ่อเปรียบเทียบก็เหมือนเรา ฉายไฟฉาย พอเปิดไฟฉายปั๊บมันจะส่องไปข้างหน้า ก็จะเห็นต้นไม้ภูเขาสัตว์สาลาสิ่งต่างๆที่ไฟฉายส่องไป จากนั้นเราก็พยายามวิ่งตามที่ไฟฉายมันไป เดินไปเท่าไหร่ก็ยิ่งเห็นมาก ถ้ามีความหลงอยู่ในใจก็ยิ่งหลงมากยิ่งรักมากยิ่งโกรธมากสิ่งไม่พอใจก็โกรธมาก ถ้ายิ่งสิ่งที่จะหลงก็หลงมาก ถ้ายิ่งสิ่งที่จะรักรักมาก พอไปเห็นตามที่กระแสไฟที่มันส่องไป แต่หลักของพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าให้มองย้อนเข้ามา หาหัวใจหรือหาตัวใจ หาหัวเทียนไฟฉาย ไฟนั้นมันออกไปจากไหนมันส่องออกไปนู้นมันเข้ามาหาตัวใจเข้ามาหาตัวหัวเทียน จากนั้นก็เรื่องทั้งหลายทั้งปวงออกไปจากหัวเทียนไฟฉาย ถ้าอยากจะดับหรืออยากจะรู้รอบก็ต้องหันเข้ามาดูข้างในคือใจ จากนั้นก็ดับไฟ ดูที่ใจ แก้ที่ใจ ปล่อยวางที่ใจหลุดพ้นที่ใจนะอันนี้คือหลักของพระพุทธศาสนา ที่หลวงพ่ออบรมนักศึกษาแพทย์ ในแผ่นที่หนึ่งว่างั้นเถอะจากนั้นก็ หลวงพ่อก็ได้อบรมในศีลธรรมจริยธรรมในการเป็นอยู่ของนักศึกษา แล้วก็แนวความคิดของหลักพระพุทธศาสนา สรุปแล้วก็คือทั้งคดีโลกและคดีธรรม คดีโลกควรจะทำตัวอย่างไร ในเมื่อเราจะเป็นผู้ใหญ่ต่อไปภายภาคหน้า เราจะเป็นผู้รักษาพยาบาลคนทั่วโลก เราควรทำตัวอย่างไร และทางด้านจิตใจเราควรคิดอย่างไร แต่หลวงพ่อก็เน้นหนักว่าตายแล้วไม่สูญนะตายแล้วเกิดอีกอันนี้คือให้ฟังเอาไว้ จากนั้นหลวงพ่อก็ได้อบรมเป็นเวลา20กว่าวัน แต่นี้พูดทั้งเช้าทั้งเย็นก็22ครั้งเป็น40กว่า แต่ทีนี้เอามาดูแล้วเอามาอัดได้20กว่ากันนะ ในซีดีม้วนที่หนึ่ง นี่แหละความเป็นมาจากนั้นพวกพระเมื่อท่านได้ฟังแล้ว ท่านก็ว่าหลวงพ่อซีดีของหลวงพ่อที่อบรมนักศึกษาแพทย์เนี่ยฟังดูแล้ว มีสาระมีประโยชน์แก่ผู้ได้ยินได้ฟัง เพราะนั้นพวกผมอยากจะเอาออกเป็นซีดี เพื่อจะให้ผู้คนได้ฟัง หลวงพ่อจะขัดข้องไหม อันนี้ก็คือความคิดของพระในวัดของหลวงพ่อหลวงพ่อก็ ถ้าอยากจะเอาออกก็อย่าให้กระทบกระเทือน บางคำบางสิ่งอาจจะมีบ้าง เพราะว่าการพูดเนี่ย เราก็ไม่ได้อ่านตามตัวหนังสือ เราก็พูดตามแนวความคิดที่ออกมา ในเมื่อออกมาอย่างไรเราก็พูดอย่างนั้น เพราะนั้นอาจจะมีการกระทบกระเทือนแต่ว่าการออกไปอย่าให้กระทบกระเทือนผู้หนึ่งผู้ใด ให้กลั่นกรองให้ดีซะก่อน สมควรจะออกยังไง ทีนี้พระท่านก็ได้อัดเรียบร้อยจากนั้นมาให้หลวงพ่อ หลวงพ่อก็ได้ฟังดูแล้ว เมื่อทุกคนได้ฟัง ซีดีแผ่นนี้แล้ว คงจะมีความรู้สึกหรือคงจะรู้เรื่องของพระพุทธศาสนาไม่มากก็น้อย ในเมื่อรู้เรื่องของพระพุทธศาสนาคือปลูกศรัทธาในพระพุทธศาสนาแล้ว ก็จะมาพิจารณาตัวเองว่าเราควรจะทำตนอย่างไร ในเมื่อเราเกิดมาแล้วต่อชุมชนสังคมประเทศชาติต่อบิดามารดาต่อผู้เกี่ยวข้อง ต่อทุกคนอันนี้ถ้าพวกเราได้ฟังซีดีม้วนที่หนึ่งจบลงไปแล้วหลวงพ่อว่าคงจะเปลี่ยนความรู้สึกทางจิตใจไม่มากก็น้อย คงจะได้รับความรู้ในหลักของพุทธศาสนา ความรู้ในทางปรัชญา รู้ทั้งคดีโลกและคดีธรรม รู้ทั้งการเป็นอยู่รูปธรรม พอจะรู้แนวทางทางนามธรรมแนวความคิดที่พระพุทธเจ้าครูบาอาจารย์เน้นหนักเน้นหนาเป็นยังไง เพราะนั้นแผ่นซีดีแผ่นที่หนึ่งหลวงพ่อว่าคงจะเกิดประโยชน์ไม่มากก็น้อยแต่ในความรู้สึกหลวงพ่อว่า ถ้าฟังดีๆนะฟังด้วยความสงบ ฟังด้วยความตั้งใจ อย่าไปฟังแต่สักว่าฟังเหมือนหมอร้องหมอลำ อย่าไปเปิดทิ้งไว้ให้ซีดีพูดไปเรื่อยตัวเองก็ทำอะไรกุกกุกกักกัก ไม่ได้ตั้งใจฟังถ้าฟังอย่างนั้นอย่าฟังดีกว่า พอฟังจบลงแล้วก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรเผลอๆยังปรามาสอีก พระพูดอะไรก็ไม่รู้ เพราะตัวเองไม่ได้ใส่ใจไม่ได้ตั้งใจไม่ได้สนใจที่จะฟัง ก็เลยผ่านตำหนิแผ่นซีดีแผ่นเทปไปอีก เป็นบาปอกุศลเข้าสู่จิตใจของผู้ฟังไปอีก ไม่เกิดประโยชน์แล้วยังเกิดโทษแก่ผู้ฟังอีกเพราะฟังไม่ตั้งใจไม่ตั้งใจฟัง เพราะนั้นซีดีม้วนที่หนึ่งของหลวงพ่อ ที่ออกไปนะหลวงพ่อว่าถ้าว่าตั้งใจฟังแล้วจะเกิดประโยชน์แก่ผู้ฟัง สุสุสังลัสเตปัญญังผู้ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา เนี่ยนะ เพราะนั้นพวกเราทุกๆท่านนะ ให้สั่งสมบุญกุศลไว้อย่าประมาทชีวิตของพวกเรา อย่างที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์อย่างที่พระพุทธเจ้าที่ท่านเตือนไว้อยู่เสมออย่าตั้งอยู่ในความประมาท ชีวิตของพวกเราไม่เที่ยงแท้แน่นอน ไม่รู้จะอยู่ยังไงไปยังไง เห็นไหมเรื่องราวโลกต่างๆมีแต่เรื่องการเบียดเบียนมีแต่เรื่องเอารัดเอาเปรียบกันมีแต่เรื่องสังหารกัน มีแต่เรื่องผูกพยาบาทอาฆาตจองเวรต่อกัน โลกนี้มันน่าเบื่อพระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกของพระพุทธเจ้าท่านมองดูแล้วไม่น่าอยู่ น่าเบื่อหน่าย เพราะนั้นพวกเราจะทำยังไง เบื่อก็เบื่ออยู่แต่ว่ามันไปไม่ได้จะทำยังไงนะพระพุทธเจ้าชี้ช่องบอกทาง วิธีการที่จะไม่ให้มาเกิดทำอย่างไรอันนี้พวกเราควรจะศึกษานะ ในเมื่อศึกษาแล้วก็นำมาประพฤติปฏิบัติปรับปรุงกายวาจาใจของเรา จากนั้นก็เนี่ยไม่มาเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร เห็นโลกวัฏสงสารก็ บายบายว่างั้นแต่ยอมแพ้แล้วข้าจะไม่อยู่อีกแล้ว สู่เจ้าให้จกตากันอยู่ในโลกใบนี้ไม่มีที่สิ้นสุดมีแต่เอารัดเอาเปรียบมีแต่ฆ่ามีแต่ฟันกันเห็นกันมีแต่ทิฏฐิมานะ เห็นกันก็หยิงเขี้ยวหยิงฟันใส่กันไม่มีเมตตาต่อกัน โลกทั้งโลกจะได้รับความร่มเย็นเป็นสุขได้ยังไงถ้าโลกมีแต่หยิงเขี้ยวใส่กันเหมือนกับหมาเห็นหมาอย่างนั้น ทั้งที่โลกใบนี้กว้างต่อกว้างต่างตัวต่างอยู่ซะต่างตัวต่างหากินก็ได้แต่นี่ไม่เป็นอย่างนั้น ห่างขนาดไหนก็เดินเสียดก็หากันหญิงเขี้ยวอยู่อย่างนั้น เพื่อจะกัดกัน เพราะเหตุไรเพราะทิฏฐิคือความเห็นมานะคือความแข็งกระด้างมันอยู่ในจิตในใจของสัตว์ทุกประเภทมนุษย์ก็เหมือนกัน ถ้าต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำมาหาเลี้ยงชีพต่างคนต่างทำมาค้าขาย ต่างคนต่างเสาะแสวงหาทรัพย์ ทรัพย์สมบัติอยู่ในโลกนี้มีตั้งมากมายมหาศาลหาเท่าไรก็ไม่รู้จักจบจักสิ้น คนโบราณโบราณเขาก็หามาแล้วล้มหายตายจากไม่รู้ว่ากี่ครั้งกี่หนกี่คนมาแล้วมาถึงยุคของเราเราก็หากันก็ไม่มีที่สิ้นสุดต่างคนก็ต่างมีอยู่มีกินกันทั้งนั้น แต่ว่าทำไมพวกเราจึงมาเบียดเบียนกันจึงมาทำลายกันจึงมาฆ่ากัน ถ้าไม่ใช่กิเลสคือความโง่ความโลภความโกรธความหลงแล้วตัวกิเลสแล้วจะเป็นตัวอะไร พระพุทธเจ้าเนี่ยโตโมหะคือความลุ่มหลงมัวเมาเนี่ยนะ ถ้าหากว่าตัวเองอยากจะอยู่ อย่างน้อยก็อยากจะให้กลุ่มตัวเองเป็นใหญ่กว่าเพื่อนทั้งหมด ฆ่าคนอื่นทิ้งทั้งหมดให้กลุ่มตัวเอง ถ้ามันตายหมดทั้งโลกตัวเองอยู่คนเดียวอยู่ไม่ได้ได้ป่ะนะ ถ้าตัวเองอยู่คนเดียวจะอยู่ได้ยังไง ดูสิ อยู่ที่ไหนก็เดินไปงกงันงันเงินเงินงันงานเอาไปมาก็ผูกคอตัวเองตายเท่านั้นทีนี้โดดกระตึกโดดเหวตายโดดหน้าผาตายขึ้นต้นไม้กระโดดตาย เพราะไม่มีหมู่มีเพื่อน ถ้ามีหมู่มีเพื่อนมีมากขึ้นมาดีไหมดีแต่ทุกคนก็ให้มีคุณธรรมมีศีลธรรม มีจริยธรรมในจิตใจอย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกันไปที่ไหนมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขยิ้มแย้มแจ่มใส คนหนึ่งทำถนนให้เดิน คนหนึ่งทำบ้านให้อยู่คนหนึ่งทำไร่ทำนามาให้กิน คนหนึ่งก็ขายอะไรรถยนต์คนหนึ่งก็ขายรถยนต์ให้นั่ง คนหนึ่งก็ไปกรีดยางคนหนึ่งก็ไปทำไร่ข้าวโพดต่างคนก็ต่างทำอย่างหลวงพ่อก็มีหน้าที่สอนพวกลูกพวกหลานให้รู้จักศีลรู้จักธรรมให้รู้จักการดำรงชีวิตให้รู้จักแนวความคิดว่าควรจะคิดอย่างไรพวกเราอย่าไปคิดเบียดเบียนกันหน้าอย่างนี้เป็นต้น คือมีหน้าที่ของใครของเราแต่ละคนโลกใบนี้ก็น่าอยู่นะ แต่ถ้าว่าพวกเราคิดเห็นกันมีแต่พกปืนพกมีดจะฆ่ากันอยู่อย่างนั้น หลวงพ่อว่าโลกนี้เป็นมิคสัญญี หาความสงบร่มเย็นเป็นสุขไม่ได้ โลกใบนี้จะร่มเย็นเป็นสุขได้เหรอถ้าเป็นอย่างนั้นเพราะนั้นพวกเราทุกๆท่านนะต้องคิดถึงใครจะชั่วแสนชั่วยังไงก็ตามนะ ข้าพเจ้าจะเป็นคนดีคนหนึ่งข้าพเจ้าจะไม่คิดเบียดเบียนผู้อื่น ข้าพเจ้าจะเสาะแสวงหาทรัพย์เลี้ยงชีวิตของเราเพื่อยังชีพให้เป็นไป อีกไม่นานข้าพเจ้าก็จะลาสู่เจ้าไปแล้วข้าพเจ้าจะตายแล้ว อีกไม่นาน สู่เจ้าจะอยู่ชั่วฟ้าดินสลายใครจะคิดอย่างนั้นก็คิดไปแต่ไม่มีใครที่จะอยู่อย่างนั้นชั่วฟ้าดินสลายหรอก 70-80 ปีก็ต่างคนก็ต่างไปของใครของเราแล้ว เราจะมาเบียดเบียนอะไรกันมากมายนักหนา เราจะคิดโลภโกรธหลงอะไรมากมายนักหนา เพราะนั้นสิ่งไหนที่เป็นคุณงามความดีก็ควรจะหันหน้าเข้าหากันเอาคุณงามความดีมาใส่กัน โลกของเราจะร่มเย็นเป็นสุขถ้าทุกคนคิดอย่างนั้นนะ วันนี้ก็หลวงพ่อได้ให้แนวความคิด เริ่มต้นตั้งแต่แผ่นซีดีของหลวงพ่อแต่นั้นก็การอยู่ร่วมกันของมนุษยชาติสรุปแล้วตายแล้วไม่สูญนะตายแล้วเกิดอีกนะ อันนี้หลวงพ่อพูดเอาไว้ พระพุทธเจ้าท่านยืนยันอย่างนั้นสิ่งที่ไปให้เกิดก็คือใจคือวิญญาณคือผู้รู้ตัวนามธรรมนั่นนะพาไปเกิดในภพภูมิต่างๆเพราะนั้นให้สั่งสมบุญเข้าสู่จิตใจดวงนั้นจิตใจดวงนั้นมีบุญมีกุศลแล้วไปในสถานที่ใดก็สงบร่มเย็นเป็นสุขทั้งนั้นแหละนะ ตอนนี้ไปรับพรอนุโมทนาให้พร ยะถาวาริวหาปุราปริปูเรน